เนี่ย ตอนนี้มารับลูกชายนะไอ้หลามขาวครับ ลูกอยู่ไหน เสร็จแล้วนะ ช่างโทรไปบอกเมื่อเช้านี้ครับ มาติดตามชมกันว่าจะหมดเท่าไหร่นะครับ บอกช่างนะ ลูกพี่เจออะไรทำได้ทำเลยได้ยินเสียงแต่เมื่อเช้า โอ้ได้ยินเสียงร้องลั่นเลยนะ ไปดูกัน ไม่รู้มันอยู่ไหน โอ้อยู่ข้างหลังนู่น ที่หกแปดศูนย์อะ Kenworth คนรถไปมาเจอกุญแจมาอีกสองดอกนะ กุญแจ spare ครับ ก็โอ้ยหลายอย่างอยู่นะทุกคนนะ ดอกนี้ผมว่าน่า เหยียบ ของเกือบสามแสนอยู่นะ <laughs> ทำเอ่อเอ่อใส่คลัตช์ใหม่ด้วยนะครับ คลัตช์ใหม่เป็นเอ่อ heavy duty หน่อยนะเอ่อสองพันห้าสิบ torque นะครับ เอ่อแล้วก็เป็น easy clutch pedal ใส่เข้าไปใหม่ เอ่อ transmission cooler ครับอ่ามันมีน้ำยา coolant ซึมหน่อยนะ ก็ให้ทำเรียบร้อยครับ เปลี่ยนใหม่นะเอ่อ air tank ใหม่ครับ air tank ใหม่ แคมตรงท่อนั้นก็ใหม่เห็นไหม เอ่อ แปรลม ทำ แล้วก็มีอะไรไม่รู้อะ ช่วงล่างอะ input shaft เอ่อคลัตช์ แถวนั้นครับทำใหม่ แจ๋วเลยนะ เป็น easy clutch pedal เนี่ยลองเหยียบดูหน่อย ว่ามันจะนุ่มขึ้นไหมมันจะมีแบบธรรมดาแล้วก็มีแบบ easy clutch นะครับ เนี่ย free play เห็นไหม มันต้องมีประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งถึงสองนิ้ว ถ้าตั้งนะครับ อย่างนั้นก็จะลงไปอย่างนี้ โอเค แล้วก็นิ้วหนึ่งสุดท้าย จึ๊กตรงนี้จะเป็นคลัตช์เบรกเพื่อให้เรา เข้าเกียร์ได้ครับ อ่ะ มาทุกคนก็ข้างล่างนะฮะ เปลี่ยนเอ่อคลัตช์คลัตช์เบรกตั้งคลัตช์แล้วก็เดินสาย เหตุผลคือมันมีที่อัดจระบีตรงนี้ครับ มันจะเป็นแผง รวดเร็วอะนะ อยู่ข้างๆเฟรมรถข้างหน้าเราเปิดฝากระโปรงก็สามารถ service อัด grease เข้าไปได้ แต่นี่มันมีสายหนึ่งครับ grease มันขาดคนอาจจะไม่รู้ ตรงคลัตช์เนี่ย ตรงแบริ่งตรงข้างในมันจะมี grease เข้าไปเลี้ยงใช่ไหมครับ เอ่อตอนนี้มันขาดแต่นี่ผมเลยให้เขาเดินท่ออัดจระบีใหม่ลงข้างล่างเลยนะ จะได้ รู้เองอัดเองเดี๋ยวช่างจะต้องมาแบบเดินรอบๆ แล้วก็บอกผมว่าทำอะไรบ้างนะครับ เอ่อ ก็เช็คดูข้างล่างก็นั่นแหละถอดเพลาถอดอะไรออกมา ใส่เป็นแบบ easy clutch pedal นะครับเป็นคลัตช์สองพันห้าสิบ torque ไม่รู้ว่าแรงบิดรองรับได้เท่าไหร่นะ เอ่อของเดิมน่าจะ พันแปดห้าสิบมั้งครับ คิดว่านะ ประมาณนั้น มา มาลองดู Air tank ทุกคน ถังลมเล็กๆเนี่ยมันจะมีสามถังนะ ตรงนี้ข้างหนึ่ง ข้างหลังบันไดหนึ่ง ถังตรงนู้นอีกหนึ่ง ข้างล่างตัวนี้เปลี่ยนถังใหม่ครับ ลูกนึงเมื่อกี้ผมเห็นใบเสร็จนะ เฉพาะ ถังลมอย่างเดียวนะทุกคนนะสองเกือบสามหมื่นบาทของ Peterbilt ครับ ถังลมแปดร้อยกว่าเหรียญนะ เฉพาะถังลมนะ ยังไม่รวมค่าใส่ค่าอะไรนะ ใส่ฟิตตรง fitting ใหม่ ก็ ก็ทำเยอะอยู่ เดี๋ยวฟังเสียง
แต่รถไฟเปล่า
เออ ดูดิ นี่ไง สี่ปาก สี่เต้า สี่ปาก ส่องลงเนี่ยดู ข้างใต้ ข้างในนู้น
โอ๊ยไม่เห็นหรอก
อืม ก็ นั่นแหละ เดี๋ยวต้องย้ายตำแหน่งแต่ลงไปหน่อย เพราะแต่อะต้องกด เดี๋ยวผมต้องไปย้ายตำแหน่งลงครับ อันนี้มันหันมาข้างหน้า เวลาวิ่งเศษฝุ่นเศษอะไรมันเข้าไป เดี๋ยวจะกดกด เอ่อย้ายตำแหน่งเอาแต่ลมลงพื้นนะครับ หันปากลงพื้นนะ เอ่อทำอะไรอีกวะ เดี๋ยวต้องไปดูใบเสร็จ ผมก็ไม่รู้ทำอะไรบ้าง ผมให้เขาเช็คอะไรเฮ้ยมีอะไรต้องทำก็ ก็ทำให้มันพร้อมที่สุดนะ ก็อุยแต่เห็นดอกเมื่อกี้นะครับ
ไม่ใช่เป็นหมื่นนี้แล้วเหรอ
เกือบเกือบน่าจะเกือบหมื่นเหรียญนะ
เอาอีกแล้ว
เออ เออ เฉพาะพวกตัวคลัตช์ตัวอะไรเนี่ยทำไปเนี่ย เอ่อ ทั้งหมด สี่เก้าเก้าเก้า ก็ประมาณแสนแปด แสนแปด ถังลมทำนู่นทำนี่เบ็ดเสร็จก็น่าจะประมาณพันพันพันสองพันสามก็อีกประมาณสี่หมื่น เอ่อ มีอะไรบ้างวะ เอ่อ เอ่อ transmission cooler ครับ อ่า น้ำยาที่ผมบอกว่ามันมีน้ำยาหม้อน้ำซึมหน่อย ไม่ชอบรกหูรกตา ก็เปลี่ยน transmission cooler ด้วย อันนั้นก็น่าจะหลายหมื่นอยู่ครับ อันนี้คือไม่ได้ค่าแรงนะ เดี๋ยวจะพาไปดูใบเสร็จว่ามันเท่าไหร่ เดี๋ยวตารถวางไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวรถไปข้างหน้า แล้วเดี๋ยวคนที่ทำจะต้องมาเดินรีวิวกับผมว่าทำอะไรไปบ้างยังไงนะฮะ ผมจะได้รู้ นะเดี๋ยวตารถก่อน เออเดี๋ยวรอช่างมารีวิวนะ เพราะว่ารถคันนี้ไม่ได้ทำที่อู่นี้นะ เขามีอีกที่หนึ่งช่างอีกคนหนึ่งเอาไปไว้อีกอู่หนึ่งนะครับ แล้วเพิ่งเอากลับมาต้องรอ เดี๋ยวรอช่างคนนั้นมา เดินรอบๆรีวิวว่า ช่างทำอะไรไปบ้างอะไรยังไงนะต้องดูรายละเอียดเขาจะมีรายละเอียดแจจัดแจงมาในเอกสารอยู่ครับ ผมว่า เตรียมไว้ดอกนี้น่าจะมีสามแสนน่าจะได้อะแน่ๆล่ะ แน่ๆแหละ น่าจะโดนแน่ๆแหละ ก็ก็อะไรฮะทำทีนึงใช้ได้ยาวก็หมดพะวงนะครับ ตัว transmission cooler เนี่ย อ่า มันมีคราบน้ำซึมผมก็ไม่รู้ว่าตรงไหนนะ แต่ว่าลงไปดูคือเขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนใหม่ละ ไป เดี๋ยวย้ายรถดีไหม หรือว่าจอดไว้นี่ ตรงนี้นอนไม่น่าจะเลอะเทอะมากเนาะ โอเค เดี๋ยวเดินเข้าไปจ่ายตังค์ก่อน
อ่าจอดเทียบท่าเลยฉลามขาว
นี่มาดูเจ้า Peterbilt เอ่อสามแปดเก้าครับสามแปดเก้านะ แต่ว่าทำไฟหน้าเป็น Old School Classic สไตล์สามห้าเก้านะครับ ไฟกลมสองดวง แต่จริงๆคือสามแปดเก้าครับสามแปดเก้าพามดูรายละเอียดเขาเก็บนะ จริงๆเนี่ยเจ้าเอ่อ บังโคลนของฉลามขาวเนี่ยมันเป็นไฟเบอร์แต่งนะครับ ตรงนี้เป็นไฟเบอร์ตรงกลางเป็นอลูมิเนียม แต่ว่าของแต่งคือของฉลามขาวมันทำเตี้ยลงมาอย่างนี้ครับ เพื่อให้รถดูเตี้ยลง เพราะไม่งั้นมันจะเป็นช่องว่างแบบนี้ครับเนี่ย ใหญ่หรือไม่ก็ต้องโหลดเตี้ยลงมานะ เพื่อปิด ช่องว่างระหว่างล้อครับ ดูดิเงากิ๊บทุกคนคันนี้เหมือนเคยเห็นมาแล้วนะ เอามาอู่มั้งรอบที่แล้ว ท่อก็ แปดนิ้ว เป็น flat top นะครับ ข้างหลังดู ไม่มีสายลมไม่มีอะไรให้ขูดขีดนี่เลยนะ เก็บ กิ๊บ เดินไฟแผ่น plate แล้วก็เอาสายลมมาตรงนี้แทนครับ มีไฟดวงเล็กๆ chicken light เก็บรายละเอียดดีมากครับรายละเอียดดีมาก ยางก็ หนาเตอะ ขอบ อันนี้ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้าครับ ดู เฟรมโครงรถนี่แบบ ดูห่างเขาขนน้ำมันให้ปั๊ม ที เอ ครับปั๊มลมทุก นี่ก็สแตนเลสนะสแตนเลส สะอาดกริบ ดูเฟรมนี่ อื้อหือ เก็บเย็นใต้นี้ ดูความคลีนของเขาครับ น้ำมันแทบไม่มีให้เห็นเลยนะ น้ำมันรั่ว พ่นกันที่ครอบถังเดฟ Air Dryer สะอาดมากครับ สะอาดมาก สีสดใส โอ้โห เกลี้ยงเลย นี่เห็นไหม แผ่นอัดจระบี ที่เข้าไปในห้อง Clutch Linkage Clutch Linkage Cross Shaft ของเกี่ยวกับระบบเกียร์แผงตรงนั้นนะ จะไม่ต้องลงไปมุด สวยจริงครับ สวยจริง ข้างบนได้ลม คลีนมากๆครับ สะอาด เรียบ เงา รามขาวนั่นข้างฝังข้าข้างๆตรง fender ตรงครอบล้อนั่นตรงนั้นลอกครับ มันเป็นสีที่ทำทีหลังนะ เพราะมันเป็น fender แต่งครับ มันเป็น ที่ครอบล้อหน้าแต่ง ไม่ใช่ของเดิมจากรถนะ เพราะว่ามัน drop ข้างๆมาเห็นไหมเพื่อปิดช่องว่างให้รถดูเตี้ยลงครับ อู่ประจำผม โอ้นั่นก็แดงสดใสเว้ย นี่ส่วนท้าย
นี่อะไรอ่ะ แดง
เครื่องคัมมิน นู่แดงขาวงั้นสวย ตัดสีตัดสวยมาก คัมมิน หนึ่งหมื่นห้าพันซีซีครับ ดูกล่องเครื่องมือช่างแต่ละดอกนะ Snap on เท่านั้นนะ เนี่ย
ตู้ใครตู้มัน
ค่าส้มๆ ตู้ใครตู้มัน เครื่องมือส่วนตัวแล้วแม่งแพงด้วย อันนี้ข้อเหวี่ยงข้อเหวี่ยง อือหือ มาพร้อมกับลูกสูบ นี่ลูกสูบเก่ามั้ง นู่นข้อเหวี่ยง แคมแคม ฝาบน ของคัมมินครับ ตู้เชื่อมยังเป็นของ Snap On เลย
A few moments later.
โอเคครับทุกคนพอ ปัญหางอกนะ จ่ายตังค์ไม่ได้ เพราะว่า เอ่อ มันมันชาร์จสี่เปอร์เซ็นต์ครับในการใช้บัตรผมก็ลืม แล้วก็ไม่มีเช็คติดรถเลยสักอันหนึ่ง ต้องขับไปที่อีกเมืองหนึ่งครับ ประมาณ สามสิบกว่าโล ไปกลับเกือบ ห้าหกสิบ โลอ่ะ เพื่อที่จะไปเบิกเอ่อเป็นแคชเชียร์เช็คมานะครับ สั่งจ่ายจะได้รถกลับนะ จริงบริษัทไอ้อู่เขาก็ไว้ใจนะเขาก็บอกว่าอยู่มาผ่านบ่อยไหมล่ะรอบหน้าค่อยเอาเช็คมาทิ้งไว้ก็ได้อะไรเงี้ย บอกฉันมาไม่ค่อยบ่อย ฉันเคลียร์ให้มันจบๆเลยนะ นี่เป็นใบเสร็จแจ้งรายละเอียดนะ มันก็จะเขียนเป็นหัวข้อเลยนะครับทุกคน ที่นี่หัวข้อสั่งชนิดใดชนิดหนึ่ง ซ่อมชนิดใดชนิดหนึ่ง ก็จะชาร์จค่าแรงต่างหาก อันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ นะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องราคา หกร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญนะ ประมาณ สองหมื่น สองหมื่น นิดๆครับ ค่าแรง หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญ ห้าหกพัน บาท นะ แล้วก็จะมีค่ากองค่าโน่นค่านี่มันก็จะจัดแจงเป็นรายละเอียด list ลงมานะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบคลัตช์นะคลัตช์ transmission oil cooler นู่นนี่นั่นนะฮะ เอ่อ มันคิดค่าแรงอยู่ทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมงครับ เป็นเงินอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น หกหมื่นหก ค่าแรงนะ แล้วก็มันก็จะชาร์จเป็นต่างหากคลัตช์อย่างเดียวเนี่ย ตัวประมาณ สามเกือบ สี่หมื่น ครับ เป็นเอ่อ Easy Paddle Clutch นะ แล้วก็ Oil Cooler ตัวหนึ่งประมาณ สองเกือบ สามหมื่น บาทครับ แปดร้อยหกสิบ เหรียญ หลังจากนั้นก็จะมี Clutch Install Kit Auto Auto Shift Clutch อีกประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด นะ เอ่อ Resurface ก็คือหน้า flywheel แผ่น flywheel ครับทำใหม่นะ เอ่อ ให้มันเรียบอ่ะ ขูดขัดให้มันเรียบนะครับ นู่นนี่นั่นออกมาทั้งหมดประมาณแสนเจ็ดแสนแปดนะ เกี่ยวกับระบบคลัตช์ เอ่อ ไตลม สองร้อยหกสิบสองเหรียญก็ประมาณเจ็ดแปดพันบาท นั่นก็จะมีระบบเอ่อที่เป็นเสียงลมรั่ว เปลี่ยนถังลมใหม่นะครับ แล้วก็ค่าแรงสองชั่วโมง เขาก็จะคิดแยกมาเป็นหัวข้อหัวข้อนะ ค่าแรงทำถังลมสองชั่วโมง ราคาประมาณ หนึ่งหมื่น บาท หลังจากนั้น Air Tank เบิกจาก Peterbilt มา เจ็ดร้อยสามสิบแปด เหรียญประมาณ สองหมื่น กว่าบาท หลังจากนั้นก็จะเป็นตัว fitting อันนี้ใช้ สอง ตัว ตัวละ หกเจ็ดร้อย บาท ก็รวมเป็นเงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ตัว fitting น็อตเบอร์อะไรที่ต้องใช้ เขาก็เขียนจัดแจงรายละเอียดมาทั้งหมด สี่หมื่น บาท เฉพาะเกี่ยวกับถังลมนะครับ ก็นั่นแหละฮะ tax ภาษีในรัฐมิสซูรีเนี่ย ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่างรัฐต่างราคาเปอร์เซ็นต์ของภาษีนะครับ ก็จะคิดเป็นนี่เลยนะ เกี่ยวกับระบบถังลม ภาษี ห้าสิบเอ็ด เหรียญ เอ่อ เกี่ยวกับ เอ่อ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องภาษี ยี่สิบหก เหรียญ เกือบ หนึ่งพัน บาท ก็ทั้งหมดจริงๆมันออกมาเนี่ยครับ เอ่อ ค่าแรง สองพันเจ็ดร้อย นะ เกือบเกือบ หนึ่งแสน บาท ค่าอะไหล่เนี่ย สี่พัน นิดๆ ก็ประมาณแสนกว่าบาท subtotal ก็ประมาณ สองแสน สองแสน นิดๆ ค่า shop supply อุปกรณ์น็อตอะไรพวกนี้ประมาณ สามสี่พัน บาท หลังจากนั้นจะมีค่าภาษีครับ สองร้อยสามสิบหก เหรียญนะฮะ หรือประมาณเกือบเกือบน่าจะเกือบเกือบ หนึ่งหมื่น บาทครับ ค่าภาษีนะ ก็ total ออกมาที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท เกือบเกือบ สองแสนห้า ครับ แล้วก็เป็นรายละเอียด ของอีหลามขาวรอบนี้นะ สวบเลยนะ หลามขาวนี่สวบแต่ยังไม่วิ่งงานเลยนะ สวบ เดี๋ยวไม่เป็นไรอะก็มีเวลาก็อย่างเงี้ย เดี๋ยวมีอะไรทำนึกขึ้นได้ ก็อยากจะไปทำตอนที่ระหว่างรถว่าง เพราะว่าเวลาวิ่งงานแล้ว การที่จะรถไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็เกรงใจแล้วเราก็ไม่อยากขาดช่วงครับ วิ่งงานเราอยากวิ่งเลย ไม่ใช่แบบเดี๋ยวลาเอ้ย ขอไปแต่ง เอ้ย เดี๋ยวลาไปทำนั่น เอ้ย เดี๋ยวลาไปทำนี่อะไรเงี้ย มัน มันจุกจิกวุ่นวายรำคาญนะ ยังคิดอยู่ว่าแม่งอยากใส่เครื่องเสียงสักหน่อยว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยววิ่งงานเนี่ยก็ต้องเอาออกไปใส่อีกรถระหว่างรถว่างๆเนี่ยเราก็ไปวิ่งอีกคันหนึ่งเอาคันนี้ไปหาแต่งทำอะไรเรียบร้อยอะไรเงี้ย แต่ว่าโอ้โห อู่ร้านแต่งอเมริกานี่ยุ่งเหลือเกินครับ รอออกไปคิวโทรไปหารอบที่แล้วตอนที่จะทำชาไทยนะว่าจอชาไทยเนี่ยเขาทำชุดสีบอกโอ้คิวฉันยาวไป สองถึงสาม เดือนเลยคือ book ทุกวันอะคิวเต็มยังไม่รับ คิวยาวมากครับโดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนคนกำลังแบบเน้นสวยเน้นประกวดเน้นขัดเงากันนะนะ ช่วงกำลังอวดโชว์รถนะครับก็อะไรเดี๋ยวกลับไปที่อู่ครับไปจ่ายตังค์แล้วก็เอารถกลับบ้านครับ รถกลับบ้านก็ลองขับเมื่อกี้ก็คลัตช์ นุ่มดีนุ่มดีก็เข้าเท้าดีครับเข้าเท้าดีอ่า ก็เป็นสิ่งที่ควรจะตั้งอะนะก็แล้วผมก็รู้อยู่อะที่ผมทำให้ดูอะไรเงี้ย free play นิ้วไม่เกินสองนิ้วครับการตั้งคลัตช์นะ โอเคครับไปเอารถกัน โอเคครับตอนนี้เราจ่ายตังค์เป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็จะรีบกลับบ้านเพราะว่าพี่คนไทยทำขนมจีนน้ำเงี้ยวรอ เราจะรีบกลับไปทานแล้วก็ต้องรับลูกเย็นนี้ครับหลังเลิกเรียน มัวแต่เสียเวลาวกไปวนมาแบงค์ ให้เมียพกเช็คเมียก็ลืมไว้เป่านั้นเป่านี้ครับ ไม่มีเช็ค ติดรถเลยไม่งั้นก็ต้องไม่ไม่ต้องขับไป วกไปวนมาแบบนี้ เอาไปตอนนี้ไปจอดเก็บครับ <laughs> จอดเก็บเพื่อนที่ทำงานตื่นเต้นใหญ่เลยถามอยู่เมื่อไหร่จะออกไปขับ บอกโอ้ยอีกคันหนึ่งฉันจะเสร็จแล้ว อาจจะระบีเลยกระเด็นเต็มเลยดูเนี่ย เป็นคราบ โอเคอย่างน้อยมันไม่ได้อาจจะระบีทิปนะ เห็นคราบกระดงกระเด็นอยู่โอเค โอเคครับผมครับขอตัวเดินทางครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ